สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะมาแนะนำหนังสือใหม่ค่ะ หนังสือใหม่ซื้อมาวันนี้เองนะคะ สิ่งสำคัญของชีวิต นิ้วกลมเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ ตอนที่ซื้อหนังสือนะคะ ก็จะอ่านหน้าปกนะคะ แล้วก็อ่านปกหลังค่ะคุณผู้ชม สิ่งสำคัญของชีวิตอะไรคือสิ่งสำคัญของชีวิตนะคะ ก็เป็นบทเรียนจากนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จระดับสูง ผู้ก่อตั้งห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ประธานกรรมการบริหารห้างสรรพสินค้าโฮมโปร เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า แล้วก็ผู้ริเริ่มโครงการสวานเลคนะคะ ที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงในวงกว้างกับคำถามที่น่าชวนคุยที่สุดนะคะ อันนี้นิ้วกลมก็เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ คนมีใครให้คำสำคัญบ้างนะคะ ชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ แล้วก็ธงชัยแม็กอินไตค่ะคุณผู้ชม ในหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้าง มีหลายเรื่องราวเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ